ครับ วันนี้เราจะมาดูแนบของหลวงพ่อนิลวัดสำนักคร้อกันนะครับ นะครับ เป็นลักษณะเป็นแนบนะครับ ลงยาครับสีแดงกับสีเขียวนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับจำหน้าจำตาแนบให้แม่นนะครับ หลวงพ่อนิลเนี่ย ได้รับความเคารพจากชาวบ้านมากเลยนะครับเพราะท่านมีวิชาอาคมเก่งกล้ามากนะครับนะครับ และแนบท่านเนี่ยก็เป็นของหายากนะครับ จำลักษณะแนบให้ได้นะครับ ว่าสีลงยาเป็นยังไง เนี่ยจำพวก ลักษณะลงยาเนี่ยว่าสีออกลักษณะไหนนะครับ เราจะลงรายละเอียดกันนะครับ เนี่ย อายุการใช้งานเนี่ยสร้างแต่ปี16เนี่ย พวกยาอะไรพวกนี้ต้องมีการหลุดร่อนบ้างนะครับ เนี่ยครับ เอกลักษณ์เนี่ยเป็นยาสีเขียวแดงครับ ให้จำสีเป็นหลักนะครับ สีของการลงยา เนี่ยด้านหลังเนี่ยมีฝ้าขึ้นนะ เป็นฝ้าของ กระไอออกไซด์ของแนบออกมาเนี่ย เราก็สังเกตธรรมชาติได้นะครับ เนี่ย ต่อมาเราจะเริ่มลงรายละเอียดนะครับ เป็นหน้าของหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ มียันอยู่ด้านบนนะครับนี่ ลักษณะนี้เลยนะครับจำให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ลองส่องกล้องดูกันนะครับ นี่ครับ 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 เห็นไหมครับว่าหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นจุดๆเลยครับ เป็นตารางตารางนะครับ อย่างนี้เลยครับ เนี่ย นี่ครับ เป็นจุดๆๆๆๆลายขึ้นไปเลยครับ ลักษณะของแนบประเภทนี้ครับนี่ครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ต้องเป็นจุดๆๆๆอย่างนี้เลยครับ เราส่องลงไปเนี่ย เราเห็นไหมร่องรอยยาเนี่ย ยาต้องแห้งเลยครับ เราจะเห็นเลยนะความแห้งของยาเนี่ย นี่นะ เราจะเห็นว่ายามีความแห้งนะครับ เนี่ยเดิมมากเลยครับ เนี่ยเห็นไหม ยานี่ต้องเป็นแผ่นๆนะครับ เนี่ยมันได้อายุแล้วเนี่ยยาจะต้องเป็นแผ่น เห็นรอยรุดออกมาข้างในก็จะเป็นมีสนิมกินนะครับ เนี่ยคือความแท้ความเดิมนะครับ เนี่ยเราจำยาจำสียาให้ได้เนี่ยชัดเจนเลยสีไม่ลอกตานะครับสีอย่างนี้เลยครับ ยาเนี่ย สีของยาครับที่ลงไปเนี่ย เห็นไหมว่าเป็นลักษณะนี้เลยครับสำหรับแนบรุ่นนี้ มีความคมชัดมากนะครับ เนี่ยเป็นตารางตารางนะครับ หน้าหลวงพ่อเนี่ย นี่ครับ นี่ เห็นไหมเนี่ยฟ้าเขียวๆขึ้นเลยนะครับความมีอายุของพระ นะครับ เนี่ยแต่อยากให้จำพวกการลุดร่อนของยามากกว่านะครับเพราะสียาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเก๊ทำไม่เหมือนนะครับ แล้วมีค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบค่อนข้างทำยากนะครับ อันที่เป็นแนบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยจำไว้เลยนะหน้าหลวงพ่อต้องเป็นตารางอย่างนี้ครับ นี่ครับเนี่ยเป็นงานรุ่นเก่านะครับเนี่ย เห็นไหม พวกสีก็ไล่เนี่ยเอาสีเขียวอย่างนี้เลยให้จำสีเป็นหลักเลยนะครับเนี่ยสียาเนี่ยการร่อนออกข้างในก็ต้องโดนสนิมกินนะครับ นี่เห็นไหมเป็นสนิมเลยนะข้างใน นี่เราจะเห็นเลยว่าเป็นสนิมนะ ข้างในนี่ ลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ยจำให้แม่นเลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับด้านหน้าเนี่ย ให้เราจำ ยาสีลงที่ลงไปให้แม่นๆด้านหลังก็เป็นหลังเป็นแนบเป็นเข็ม ไว้ติดนะครับเนี่ยลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเราก็ดูได้นะครับ เนี่ยเราก็ดูนะคราบออกไซด์อะไรเนี่ย หลังจะเรียบๆนะครับ นี่หลังเรียบหมดเลยครับนี่เห็นไหม นี่เลยครับ นี่ ด้านหลังนี้พื้นผิวเรียบนะครับ เรียบตลอดนะครับ เนี่ยต้องปรากฏคราบเขียวๆขึ้นมานะครับพระมีอายุเนี่ย เราอ่านธรรมชาติได้นะแต่ผมอยากให้ เราจดจำ สีของยามากที่สุดเลยครับ นี่ครับต้องเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับยา เราก็จะแนบที่เป็นของแท้นะครับจำยาให้แม่น จำรอยร่อนรอยอะไรของพระให้ได้ มันก็ไม่ยากเลยนะครับถ้าเราจำสีของยาขัดได้เฮ้ยสีของยาที่ลงไปได้เนี่ย เราก็จะ ดูพระได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราจดจำพวกนี้ได้เนี่ยพวกสีของยา เพราะมันทำไม่เหมือนหรอกเนี่ยสีเป็นเอกลักษณ์เลยครับ เนี่ยครับสียาเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยนะ ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เรียบๆเนี่ยสียาที่ลงไปเนี่ยหน้าหลวงพ่อเป็นจุดๆๆเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับ เนี่ยความคมชัดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมสนิมนี่ขึ้นเลยนะครับเนี่ยความคมชัดของมันเนี่ย เวลายาร่อนเนี่ยสนิมขึ้นเลยครับ เนี่ยครับดูให้ยาเป็นสีนี้หลักๆคือดูให้ยาเป็นสีนี้ แล้วก็หน้าหลวงพ่อเป็นจุดๆๆตารางเลยครับเนี่ยเห็นไหมผมเงียนดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะต้องเป็นตารางอย่างนี้เลยครับเนี่ย แล้วยาในสีนี้ นี่เราก็จะได้พระหลวงพ่อนิลวัดสำนักคร้อนะครับ ที่สวยงามแล้วก็แท้นะครับ เนี่ยยาต้องรุดมั้งนะครับ เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้ไอ้กล่องแหนบรุ่นนี้นะครับ เนี่ยสีเหลืองก็ต้องสีนี้นะครับสีคล้ายๆกัน ยาตรงสีนี้นะ เนี่ยครับ เนี่ยเราก็จะได้หลวงพ่อนิลวัดสำนักคร้อที่เป็นแหนบของแท้แล้วนะครับ ดูไม่ยากครับ ดูยา ดูธรรมชาตินะครับสำหรับแหนบ ดูยาดูธรรมชาติสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีอะไรติชมตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณพวกพี่ๆที่ติดตามและก็รับชมนะครับ ขอบคุณครับ